ปัจจัยไทยธรรม
หลวงปู่นั้นมันโยนระวังประการลง
<laughs> บัน
โมตะคลูน ก็บอกรัวสี
บัน
บ้านนี้ปกติเขามีอยู่แต่
ลาดหน้า
เออ
โดนยืมไปแล้วก็หายไปเลย
เออ
ตั้งนะโมสามจบพร้อมๆกันนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อิมานิ ปังสุกุลจีวรานิ สะปริวรานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนภันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ ปังสุกุลจีวรานิ สะปริวรานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากัง ทีฆรตัง อิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย บังสกุล เพื่อ อุทิศ ให้แก่ผู้ตาย แก่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์ จงรับ ซึ่งบังสุกุล แก่ผู้แก่ผู้ตาย ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข แก่บิดามารดา ครูบาอาจารย์ ปู่ย่าตายาย และญาติมิตรสหาย ที่มีชีวิตอยู่ก็ดี ที่ล่วงลับไปแล้วก็ดี พร้อมด้วยสรรพสัตว์ทั้งหลาย ขอให้ท่านขอให้ท่านทั้งหลายเหล่านั้น เมื่อได้รับส่วนบุญนี้แล้ว จงมีความสุข โดยทั่วกันเทอญ
สาธุ
ขอพวกเราจงอนุโมทนาพร้อมๆกันเถิดเจ้าค่ะ สาธุ สาธุ สาธุอนุโมทามิ
ยังไม่ นี่ค่ะ พาไปนี่มาตรง ไปครับ เล็กมวยเล็กมวยนะ
จะนำนี่มันต้องเป็นผู้ผู้ผู้อาวุโสเลยเนาะ
โอ้เมียแต่พอเจียพอเจียมาแต่กันล้อ
บัด <laughs> ไป แข็งแรงเลย อืม
เมียแต่กันล้อพอเจีย
อืม
เมียนมาหาเฮ้ยจ้า
<laughs>
จ้าเจนกี้มาหาเนาะ
แต่สิ่ง